ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากผมถูกรถชนแล้วกลายเป็นผี อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เฮ้ยโอ้ยทำไมสวนสนุกที่นี่มันไม่มีใครเลยนะเนี่ยฮ่าฮ่าผมคิดว่ามันมีมอไซค์หรือเปล่าวะสักคันตรงนั้นนะนะ
ไปเลยไปเลยซ้ายซ้าย
เฮ้ย ใครวะเนี่ยเฮ
โอ้ยเพื่อนมาเลยเพื่อน้
ย
เฮ้ย
เอออะ
เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
เออนี่แก
เอ้า
เออเออ
เฮ้ยเพื่อน
ทำอะไรเนี่ย
เราฝันไปหรือเปล่าวะ
หุยทำไมสองคนนี้เขามาชนผมวะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วทำไงเนี่ย
ช่วยด้วยแกได้ยินฉันหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาตายไปแล้วด้วยตายยังเนี่ยลองจับชีพจรดูดิไม่หายใจแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยฉันยังไม่ได้ตาย
เอ้า
ฉันไม่ได้ตายนะ
ทำไงอะ
ช่วยฉันด้วยสิพาฉันไปโรงพยาบาลสิได้ยินไหมเนี่ย
ไม่แล้ว
งั้น มันตายแล้วมันมีสุสานอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยฉันว่าเราต้องเอาศพมันไปฝังก่อนที่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉัน ฉันฉันฉันยัง
คนจะเห็นนะ
ฉันยังไม่ตายนะเว้ยฉันแค่ขยับไม่ได้เฮ้ยนี่แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ไปไปรีบรีบรีบ เดี๋ยวเราจะโดนจับเอาเพื่อน
ตำรวจมา
เฮ้ยพาฉันไปโรงพยาบาลสิพาฉันไปโรงพยาบาลเลย เฮ้ยตอนนี้ทำไมร่างของผมมันขยับไม่ได้วะเนี่ยแต่ผมยังรู้สึกตัวผมยัง
เฮ้ย
ไม่แล้ว
พูดได้เขาไม่ได้ยินเสียงผมหรอกวะเฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะผีทำไมแกถึงชนฉันแล้วมาทำอย่างนี้เนี่ย
นายครับอะไรของนาย
จะถึงแล้วเพื่อน
เฮ้ยนายนายจะพาฉันไปไหนอ่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนเรา
เฮ้ยฉันฉันยังไม่ได้ตาย
มันมีฝังไหนแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องพาไปโรงพยาบาลสิไม่ใช่พาที่นี่นะโอ้ย
เจอแล้ว ไปรีบรีบรีบเพื่อนเพื่อนรีบรีบนะ
แกจะปล่อยฉันลงศพตรงนี้เหรอ
นี่เลยเหรอวางตรงนี้เลยเหรอ
ฝังเลยฝังเลย
เฮ้ยอย่า โอ้
จอบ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 
เดี๋ยวนะแกทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะฉันยังไม่ได้ตาย
จอบ จอบ ฝังเลยฝังเลย
มันจะดีเหรอ
ไม่นะ แกต้องพาฉันไปโรงพยาบาลสิไอ้มันสองคนเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ฝังเลยเพื่อน
ผมตายแล้ว
ตายแล้วเออแค่นี้คนก็ไม่รู้แล้วนะ
มันฆ่าผม
จะดีเหรอวะเนี่ย
เออฝังเลย
ชนผมแล้วก็มาทิ้งผมอยู่ในสุสานแล้วเนี่ยไม
โอเค
ไปกลับกลับ
ไปไป่รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า
ช่วยผมด้วย
มันจะตามหลอกเราหรือเปล่าวะ
ช่วยผมด้วยผมยังไม่ได้ตาย
ไม่หรอกมั้ง
นี่ผมยังอยู่ในโลงศพเหรอวะเนี่ยผมไม่ได้ฝันอย่างนั้นเหรอนี่นะนี่ออกไป ว้าวเดี๋ยวนะมันมี monster โคตรเยอะเลยอ่ะเฮ้ยผมอยู่ในโลงศพเนี่ยนะเดี๋ยวนะทำไมตัวผมมันกลายร่างเป็นตัวผีหรือว่าตัวอะไรวะเนี่ยช่วยผมด้วยไม่นะ โอ้ที่นี่มันมีกระดูกของคนด้วย ที่แท้มันคือโลงศพจริงๆด้วยนะสินะที่นี่นะ แล้วผมทำไงดีเนี่ยผมตายแล้วอย่างนั้นเนาะ ผมกลายเป็นผีอย่างนั้นเนาะ ไม่นะเฮ้ยไอ้มนุษย์สองคนนั้นเขาได้ฆ่าผมและชนผมแล้วก็มาทิ้งผมในโลงศพอย่างนี้เหรอทำไมเขาไม่ให้ผมเนี่ยไปโรงพยาบาลวะเนี่ยเฮ้ย monster ไม่ต้องมาหาฉันหรอกนะอย่าให้ฉันต้องใช้พลังนะนี่นะฆ่ามันเลยฮ่าฮ่าฮ่าว้าว เดี๋ยวนะนี่มันลูกน้องของฉันอย่างนั้นเหรอว้าวโคตรเจ๋งผมมีพลังแล้วก็ผมก็ได้ฆ่า monster นี่ย่าโอ้ดูนี่สิผมสามารถดูดเลือดของพวก monster เดียวกันพวกผีพวกนี้ได้ด้วยอะฮ่าฮ่านี่แน่นี่นะนี่นะโอ้ทำไมพลังของผมมันเจ๋งโคตรเจ๋งเลยอะเฮ้ยนี่ผมกลายเป็นผีที่แบบว่ามีพลังโคตรโหดเลยนะเนี่ย ย่าย่าย่าฮ่าฮ่า ว้าวนี่การที่ผมนั้นกลายเป็นผีมันก็ดีเหมือนกันนั่นเนี่ยเอาล่ะพวกแกเย้กลายเป็นซอมบี้อย่างนั้นเหรอ monster อย่างนั้นเหรอเย้ฮ่าตายให้หมดผมจะฆ่ามันด้วยมือของผมนั่นเองนี่นานี่นะนี่นะยานี่นะนี่นี่นะยา ขอดูดพลังหน่อยละกันนะนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมดูดพลังเยอะๆผมก็จะได้มีพลังยา เฮ้ย นี่ก็เพราะว่าไอ้มนุษย์สองคนนั้นนั่นแหละนะที่ทำให้ผมนั้นต้องกลายเป็นผีที่ดุร้ายอย่างงี้นะฮ่าฮ่าฮ่าเออฮ่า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  นี่แหละคือบ้านของฉัน บ้านของฉันเนี่ยนะก็จะมีแบบว่าแวมไพร์เลือดที่ผมนั้นต้องกินอยู่ตลอดแล้วก็มีมือของเจ้าปีศาจที่มันกำลังถือไฟเพื่อให้มันส่องแสงสว่างในบ้านของผม <laughs> การที่ผมนั้นกลายเป็นผีผมรู้สึกว่าผมมีพลังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนั่นเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะนะถึงแม้ว่าผมนั้นจะกลายเป็นคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวผมคิดว่าผมน่าจะหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งหรือว่าหาเพื่อนสักคนหนึ่งเพื่อมาเป็นเพื่อนของผมอะนะนั่นมนุษย์คนนั้นนี่เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะคนนี้แหละนะที่มันเคยชนผมอะนะและแน่นอนมันยังไม่รู้ว่าผมนั้นกลายเป็นผีและมันก็ยังไม่เห็นผมอย่างแน่นอนเอาละตอนนี้ผมพยายามที่จะใช้พลังที่มันแข็งแกร่งที่สุดเพราะผมนั้นจะกลายเป็นผีที่เป็นวิญญาณสามารถสิงร่างพวก monster หรือว่าสัตว์ต่างๆได้นะ <laughs> เอาละนี่ก็คือสมุดนะนะก็จะมีแบบว่ารูปดาวนั่นแหละที่ผมนั้นอืมแบบว่าสูตรมันคือสูตรนะนะใช่มันคือสูตรอืมนี่ นี่มันมาอีกแล้วเหรอว่ามนุษย์คนนั้นน่ะ <laughs> อย่าให้ฉันสิงร่างได้ละกันนะฉันก็จะพาให้นายละกลายเป็นผีนี่เอาละฉันต้องใช้สัตว์พวกนี้นั่นเองนะย่าโอเคตอนนี้ผมพยายามรวบรวมพลังพลังจิตที่ผมมีทั้งหมด แล้วก็จากนั้นผมจะสิงร่างแกะตอนนี้ให้ได้ ย่าย่าเฮ้ยมันยากเหมือนกันนะเนี่ยทำไมไม่ได้สักทีเนี่ยย่าว้าว โคตรเจ๋งฮ่าฮ่าตอนนี้ผมกลายเป็นแกะแล้วผมก็สามารถขยับร่างของแกะได้ทั้งตัวเลยนั่นเองตอนนี้ผมสิงร่างของมันจริงด้วย ฮ่าฮ่าถึงคราวของแกแล้วเจ้าตัววัวเอ้ยอย่าทำร้ายฉันนะ นี่มันนี่แกกลายเป็นผีที่ดุร้ายจริงๆด้วยแน่นอนเชี่ย ฉันสามารถเข้าสิงในร่างของวัวได้เหมือนกันนะเนี่ยเจ๋งไปเลย ย่า ฮ่า เอาละตอนนี้ผมมีพลังทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว <laughs> และผมก็จะสามารถเสกให้มนุษย์คนนั้นกลายเป็นผีเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ใครมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยใครแม่งเผาขยะตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
ฮ่าฮ่า
บ้านหมอผีเลยวะ
นี่แกไม่เห็นฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยหมอ หมอปลามาหรือเปล่าวะตรงนี้
เนี่ย เฮ้ยเอาละเดี๋ยวผมจะกลายร่างเป็นมนุษย์เพื่อให้มันเห็นผม
อะไรวะเนี่ย
หลังจากนั้นผมก็จะสั่งให้มันกลายเป็นผีแม่นาค
เอ้ย มืดแล้วนี่วะ
ไปไหนล่ะเนี่ยฮะย่าเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยใครเรียกวะเฮ้ย
ไงเพื่อน
ไอ้แกยังไม่ตายเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าอืมคนอย่างฉันมันไม่ได้ตายง่ายๆหรอกกันนะฉันจะพาแก
เฮ้ย เอ้ยอย่าทำร้าย
มากลายเป็นเพื่อนของฉันนะนะ
เอ้ยอย่าทำร้ายฉัน
ย่านอนอยู่นี่ซะ
เอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจเออ
เอาละแกคงอยากจะรู้ใช่ไหมว่าฉันคือใครและที่นี่มันคือพื้นที่ของฉันเองเนี่ยแหละนะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจจะชนแกปล่อยฉันไปเถอะ
เห็นตัวของฉันไหมนี่แหละ
เห็นแล้ว
คือร่างของฉันหลังจากที่แกได้เอาตัวของฉันไปฝังศพฉันก็กลายเป็นผีที่ต้องทุกข์ทรมานอยู่อย่างโดดเดี่ยวอยู่ที่นี่นะ
เออ ฉันนึกว่าแกตายแล้วไง
ฉันไม่ได้ตายทำไมแกไม่ส่งฉันที่โรงพยาบาลล่ะ
เออก็
ฉันไม่อยากจะพูดมากแล้วล่ะนะแกมาเป็นเพื่อนของฉันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยนายทำไร
ฉันจะเสกให้แก กลายเป็นเพื่อนของฉันและแกก็จะกลายเป็นผู้หญิงกลายเป็นผีเย้
เฮ้ย ไม่
เย้
อ้า อ้า
นี่แกกลายเป็นผีอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย มันเป็นตัวอะไรเนี่ย
นี่แกตายแล้วแกรู้หรือเปล่า
ไม่ไม่จริงฉันไม่จริง
ดีนะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องตกใจแล้วนะและตอนนี้มนุษย์ธรรมดาก็จะไม่เห็นแกเพราะว่าแกนั้นกลายเป็นผีฉันอยากฉันอยากจะถามแกเพื่อนของแกน่ะที่มากับแกมันอยู่ที่ไหนฉันจะเสกให้เพื่อนของแกและแกกลายเป็นผีให้ทั้งหมดเลยบอกมาซะ
เฮ้ย ไม่รู้
ถ้าไม่บอกแล้วก็ฉันจะเสกให้แกไปอยู่ในนรกนะนะแกรู้ตัวหรือเปล่าว่าแกตายแล้วแน่นอนก็ฉันกลายเป็นผียังไงล่ะ
นายบินได้ด้วยเหรอ
<laughs> บอกมาซะว่ามันอยู่ที่ไหนฮะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันจะปล่อยพลัง
อย่าอย่า
ให้แกทุกทรมานบอกมาแกจะบอกหรือเปล่า
เออ มันมันอยู่บ้านของมันนั่นแหละ
เอาละคราวนี้แกสัญญากับฉันนะว่าแกจะทำตามที่ฉันพูดนะนะโอเคไหม
ถ้าฉันทำตามฉันจะกลับไปเป็นมนุษย์ได้ไหม
<laughs> ฉันไม่รับปากหรอกนะ
เอ้ย
<laughs> เอาละตามฉันมา
เอ้ย
<laughs> เอาละตอนนี้แกก็รอเพื่อนของแกมาหาละกันโอ้ไม่ทันไรก็มาแล้ว
เฮ้ย ช่วยด้วย อ่า
เอาเพื่อน
ช่วยด้วยไอ้เพื่อน
เอานายมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เออ เอ้ย
ดึกๆนายมาทำอะไรอะ
ไปด้วยรู้ไหมนายมาฉันมาทำอะไรตรงนี้
เออฮ่าฮ่าบอกมันไปเลย
ทำไมอะ เฮ้ย
นั่นแหละ
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
ฉันเองฉันเอง
นี่นี่นายกลายเป็นผีเหรอเฮ้ย
อย่า แกเห็นร่างฉันหรือเปล่าฮะเหลือ
แกยังไม่ตายได้ไงวะเนี่ย
ฮ่าแกเห็นเพื่อนของนายไหมตอนนี้เพื่อนของนายน่ะกลายเป็นผีแม่นาคฮ่าช่างน่าสงสารเหลือเกินและแกก็กลายเป็นมนุษย์อยู่คนเดียวแกไม่เหงาหรือไงฮะ
ไม่ไม่ฉันไม่เหงา
ไม่เหงาอย่างนั้นเหรอแกจำฉันได้หรือเปล่าเนี่ยฉันคือคนที่พวกแกสองตัวชนฉันและตอนนี้ฉันก็กลายเป็นผีและวันนี้
ฉันไม่ได้ชนนะเฮ้ยคนนี้มันมันชนน่ะ
แต่ว่าพวกแกก็ร่วมกันในฝั่งตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่เอาละ
ฉันขอโทษ
เดี๋ยวฉันจะพาแกอีกคนนึงกลายเป็นผี
ไม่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 
จะหนีไปไหนอี
โอ้
ลงมา
มีพลังด้วย
ลงมา
มีพลังด้วย
นี่น่านี่น่า
โอ้ร้อน
ลงมาอย่าฮ่าฮ่าแกจะไปไหนฮะไอ้เจ้ามนุษย์ตอนนี้แกไม่สามารถที่จะไปไหนได้
เปิดรถฟัง
เออเออ
แล้วนะ อย่า
เออ
นี่น่า นี่น่า
ทำไมฉันขยับไม่ได้
นี่น่า แน่นอนแกขยับไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันมีพลังที่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างและฉันจะเสกให้แกกลายเป็นผีเย้
โอ้
ไม่
ย่าฮ่าฮ่า
เออ เฮ้ย
ว้าว
เออ
ผู้นายกลายเป็นผีแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้สวัสดีสวัสดี
เฮ้ย
ไม่
นี่พวกนายไม่ต้องตกใจแล้วนะที่นายกลายเป็นผีน่ะเดี๋ยวฉันจะส่งให้พวกนายน่ะไปอยู่บนสวรรค์เองนะเพื่อ
อืม
เป็นผีไป
ตอบแทนให้นายนั้นเพื่อตอบแทนที่พวกนายได้ฆ่าฉัน
ฉันไม่อยากไป
เอาละ
เอ้ย
ตามฉันมาย่า
นายไปสวรรค์ได้เหรอวะ
นั่นคือประตูบ้านของฉันยังไงล่ะเข้ามาฮ่าฮ่าฮ่าแกรู้หรือเปล่าที่นี่มาที่ไหน
นี่
ทำไมมีไฟ
คือ
ใช่ที่นี่มันคือนรกบ้านของฉันยังไงล่ะแล้วมันก็มีมาดูก
อ้าว
เฮ้ย
กระดูกมนุษย์ที่ตายอยู่ที่นี่ด้วย
ไหนบอก พาไปสวรรค์ไง
ปล่อยฉันไปนะ
<laughs> นี่ฉันจะปล่อยพวกแก
เฮ้ยเออ
ไม่ไม่ฉันจะกลับ
ทำไมฉันจะจะให้พวกแกไปอยู่บนสวรรค์ทำไมล่ะ
กลับบ้าน
เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจปล่อยฉันไปเถอะ
แกรักเพื่อนของแกมากใช่ไหมแกก็กลายเป็นผีแม่นาคอยู่ที่นี่แล้ว
เออ
ฉันจะกลับบ้านไม่
นะ นี่แหละบ้านของพวกนาย
ปล่อยฉันไป
พวกนายต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตและฉันก็จะขังพวกนาย
นี่ไม่ใช่บ้านของฉันปล่อยฉันไป
ให้อยู่ที่นี่แบบว่าร้อนตามฉันมาสิมันมีอะไรเด็ดๆที่นี่มากมายแต่ระวังไว้ด้วยนะ
นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน
นายจะทรมานนะบ้านของนายช่างน่าอยู่ใช่ไหมล่ะ
ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
เฮ้ยช่างน่ากลัวเหลือเกินเอาล่ะเดี๋ยวฉันขอกลับบ้านไปสู่โลกของฉันก่อนแล้วนะ
เฮ้ยฉันกลับด้วยฉันกลับด้วย
แล้วพวกนายสองคนก็อยู่ที่นี่นะแต่ฉันไม่ฟังพวกแกต่อไปแล้วย่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยฉันกลับด้วย เออ